9 9 2 0เนี่ย
ออกเมื่อวานนี้
ก็ทำอีกก็เป็นอย่างนี้เวทีโอ้ย 90 เก่าเก่าเบิดกับซากที่เนี่ย
เฮ็ดยามใดก็ได้แต่อันเก่าบ่ปู
เบิดกากซากเลย
กูก็จะออกเขาเนี่ยเพิ่งเอาออก มา แบบนี้
อันนี้เอางวดใหม่มาปู
เพิ่ นยังทับไว้บ่ให้ไปจริงไปใส่นะ
ครับครับโอ้ทุกงวดบ่ปูที่
ครับ
นั่น
เห็นปูยาเพิ่นสินั่งทับไว้
ทุกงวดนี่ ออก 90
โอ้ย
ยังทับไว้920
ให้ปู่กับย่านั่งทับไว้ให้บ่ค่ะ
โอ้
เอาเขียนสูตรผีเขียนไว้ออกตัวนี้ออกตัวนี้มา
ออกตัวนี้
ออกตัวนี้มันดำนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็เลยนี่เนาะ มันก็เลยเขว
ไอ้ถึงก็สองมาทั้งไอ้มาเทศเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ของเรา
ปู่ก็เลยบ่มั่นใจ
แต่ว่า ผู้ก็มั่นใจว่าศูนย์มันดีแล้วมาดีแล้วก็เฮาก็มันจะให้เฮาเฮ็ดได้แต่ว่ามันอยู่มาอยู่แล้วเอา
ค่ะ
ครับ
มาเนี่ย เอาเฮ็ด อีกอยู่นี่เอาเฮ็ดจนว่าฮอดมันตอนออกเลขตอนจะออกมันเฮ็ดไปดิ
ครับ
เที่ยงเนี่ยเป็นคือเก่าอีก
ได้คือเก่าแบบเก่าเลยบ่ค่ะ
60 60คือเก่า90 60นี่น่ะอันเก่าอยู่น่ะไปเบิ่งอยู่ใต้ผมโพอย่างกักซากอยู่น่ะ
เฮ็ดจนมื้อสุดท้ายเลยบ่ปู่
กากซาก
แม่นอันเก่าคือเก่า
ครับ
โอ้ย สุดท้าย คนโทรมา FC อย่าลืมเด้อ9060บนล่างก็ต้องไปซื้อ
บ่ถือแต่เสาไฟฟ้าติปู่
ถ้าขาดก็ 90ก็ได้อีกทีสองตัว
เขาถูกกันหลายป่ะปู่
ค่ะ
ส่วนมากเขาได้สองตัว
สามตัวไม่ค่อยได้เลยครับ
สามตัวมันก็ได้มันคือว่าเขามาเอาตัวสุดท้าย
ครับผม
ปู่ย้ำ9060
แต่สามตัวก็มีคนได้อยู่
ค่ะได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่แต่คือคนที่เขาดูที่แรกแล้ว
ครับ
แล้วก็ซื้อไปก่อนนะ
ก็ปู่จะทำพิธีเอาวันที่14กี่โมงครับผม
14นี่ จะทำทั้งสองเวลากลางวันกับกลางคืนเลยล่ะ ทำครั้งเดียวมันเดียวกันนะ
วันเดียวกัน
เพราะว่า
ก็คือว่า
มั่นใจว่าสิ่งพวกนี้ ไอ้เสียกเนี่ยคนตายเนี่ย
ครับ
มันขันคนเห็ดถือปั๊บเนี่ยเขาก็พูดนั่นคือถือกระตากันเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ออกตัวเดียวที่เขาทำเขาเห็นมาเนี่ย
โอ้
ปั้งทีเดียวพอเลยจบเลย
ครับ
ยังแม่งกับปั้งทีเดียวแล้วคือ863คือปั้ง863จบ เนี่ยก็ตีกันไปเลย
จะเอาวันที่ 14 นะครับ
คือฟันทงนะ มาถือก็เสาหัวละ มาถือ
บ่ถือแต่เสาไฟฟ้าติ
คือมานี่เมาเลยนะผู้ว่าเนี่ย มี FC โทรมา ที่บางบัวทอง เอาถ้าได้จริงๆ3ตัวเนี่ย
ครับ
ถอยรถป้ายแดงให้ขี่เลย
โอ้
ปูเลยว่าเนี่ยจริงเนาะอันนี้อัดคลิปไปเลยด้วย
นั่น
โอ้ก็สิเฮ็ดหยังก็
คือว่าหลักฐาน
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าผู้เขาเจอแล้ว งวดแรกก็รถตู้ล่ะ
อืม
ก็ไปคืนงวดสองรถเก๋งเนี่ย รถเก๋ง2 คันด้วย
เขาถวายเลยครับปู่
มาให้เราไปก็ไปคืน
อ๋อ
เราเลยอ้าว
เขาเอาคืน
เราเลยว่า เอามันทำไม่เล่นไปเนี่ย
อืม
เลยไม่อยากให้เจอท่านเลยว่าอยากเจอของแท้
โอ
อ๋
เอามาเลย
้
อ
อยากเจอของแท้
ไอ้สีถวายรถเอามาเลย
เขาอยากเจอของแท้เขาอยากได้3 ตัวนี่เขาอยากจริงๆคือยังไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยบ่เปลี่ยนแหละนะ
ครับผม
อ๋อ
บ่เปลี่ยนในเห็ดปั๊บเอาเลย
เอาเลยเนาะปูเนาะบ่
ค่ะ
ตรงๆตัวเดียว
เอาหลายรอบ
ตรงตรงตัวเดียว
3 ตัว ตัวเดียวเลยบัดนี้
คือจังได้หลายเนาะปูเนาะ
เพราะว่าอันนี้เขาให้5 ครั้ง
อืม
ให้5 ครั้ง
ถ้าไม่5 ครั้งจะได้10 ล้านเนี่ย
อืม
พวกที่ได้เอาที่ดูนี่ได้คือนะ
ค่ะ
โอเค ก็ต้องมาเฮ็ด แต่งวดนี้สัญญากันแล้วเด้อ
ครับ
ตอนนี้บุรีรัมย์เดินทางมาอยู่
ครับ
จะมาเอาเนี่ย แต่ว่าจะไม่ทำ แต่ว่าเขาอยากมาเห็นบัตร
ไว้ผลไม้
จะทำวันเดียว
อย่าเป็นที่
จะทำวันที่ 14ใช่ไหมปู่
อาจารย์ครับ มาจากบุรีรัมย์นี่ปู่จะไม่เอาเหรอครับทีนี้
บุรีรัมย์นี่เขามาดูเฉย
มาดู
มาดู
แต่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ไม่ทำ คือนัดแยกกันนัดทีเดียวเลยทำทีเดียว
จะทำวันที่14ทีเดียวเนาะ
แม่งทำเดียวช่องทีเดียว
ครับ
คือบอกกัน
เฮ็ดเมื่อใดก่อนครับปู่
14
14
14
บางคนก็ให้ทำมันพระแต่ไม่ทำ14
ครับ
14ที่เอาเที่ยเดียวแล้วเลย
ทำวันเดียวครั้งเดียว
แม่นครั้งเดียวเห็นเลย มาเพราะพวกนี้มันแน่นอนพันธง ถ้าของแท้เชือกแท้ มาออกมีคนเอามาให้อยู่
ครับ
สายไฟ
สายไฟ
สกลนคร
เอา
โอ้
แต่ว่า FC นั้นเขาไม่ให้มาเขาว่ากลัวเราไปอย่างเงี้ยทำได้ไปเนี่ย
สายไฟบ่ค่ะรอบนี้
ครับ
เขาก็เลยห่วงไว้
อื
เราก็ว่า
ม
เลยถามเมื่อกี้ทำได้หรือเปล่า ทีนี้ก็ทำปั๊บมันไม่ได้ถามเขาแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มันตรงไม่ตรงมันออก68เขาได้68มันเป็นคนละทิศเลย
มันไปคนละทิศ
โอ
ทีนี้ว่าเลยบอกว่าเอ้าถ้า
้
FC ถ้าทำปั๊บเนี่ย ทำไม่ได้แต่ว่าปู่เด้อแต่ของปู่90เนี่ย
ครับ
ของปู่90เนี่ยกับตัวเก่าจะเริ่ม920น่ะอันนี้907แต่อย่าตัดนะ90จะขาด เขาก็ได้ของเขานะคนที่เอามาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยของปู่เนี่ยนอนจริงๆเลย นะครับเลยว่า ถ้าทำจริงอะไรจริงๆแหละตัวเนี้ย
แต่ว่ามือสุดท้ายปูก็ฟัน90อยู่เด้เนาะ
ออกศูนย์ดูเขียนไปแม่
เม็ดเดียว 90
วันนี้เขาเรียกว่าที่ให้เซ็นใบเขาแล้วนี่3 เทียอยู่นี่ที่เซ็นใบทุกมานี่ที่เราบอกเพิ่นที่ให้มันกินแล้วนี่ เพิ่นนี่เลี้ยงมันกินแล้วสัญญาผีนี่
โอ้ต้องเลี้ยงเพิ่นก่อนเนาะ
สัญญาผีเลี้ยงเสร็จแล้วปั๊บมือนั่นจะทางไว้ทำเป็นน้ำขึ้น
อ๋อ
ปั๊บ ตัวเดียวกันตัดไปเลยครั้งแรกตีไปแล้วปุ๊บไม่มีอะไรตัว พันธงเลย
จ้ะ
แล้วก็เอาเลย
คือวันที่14เนี่ยปู่สิทำกับเว้นน้ำแล้วก็ขึ้นน้ำเนาะปู่เนาะ
ครับ
จ้า
FC มาแล้ว
อืม
หลายไหม อันผลไม้เนาะค่ะ
14นี่ก็ดี
เมื่อนี้ FC ก็ฝากมาถวายผลไม้อยู่อปอหมอดเพิ่นมา
ครับ
แม่คือว่าอย่างนี้
จ้าเพราะว่าสิได้รวบรวมใส่วันที่ 14 เนาะ
การถวายผลไม้นี่คือใครจะมาถวายบันไหนก็ได้เอามาใช่ไหมปัจจัยมาถวายร่วมกันแต่ว่าจะเลี้ยงคือวันนั้น
ครับ
จะเลี้ยงทีเดียว
วันที่ 14
เข้าใจบ่
วันที่
เอา
แมน
14
ได้ยินมาว่าใครเอาหัวหมูอะไรมาครับปู่ครับ
หัวหมูโยมเข้ามา FC
ครับ
เขามาให้เขาอยู่ใกล้นี่เขาเอามา
โอ
โอ้
เขาถือหลายบ่ปู
้
เปิดก่อนคือว่าขันถือก็ต้องว่าถึงถือว่าถึงหลายก็ต้องมาเลี้ยงเพิ่นเด้อสัญญาเพิ่นขันเขาสัญญาแล้ว
แล้วเขาจุดธูปเหรอครับ
จุดธูปได้62
ไป62
โอ
ทีนี้มันเอาไป้ดูเอาสามตัวไปเห็นปุ๊บมันหักหัวมันแล้วความหนาแล้ว
ครับ
เขาเลยไปเบิ่งเขาคือความหนาเลยเอาไม้เคลียร์จุบเคลียร์ขึ้นตัวท้ายเป็นเก้าไป ตัวท้าย
962
6 6 629
629
29
29
โอ
629อัน
แต่ว่า
้
นี้ต้องงวดบ่ปู
ตามหลักผู้ว่าขันมันเป็นขวบมงสี่ก็ได้ว่ามันให้สองตัว
ครับ
เห็นสองตัว
เพิ่นให้เห็นสองตัว
คือ 62
คือ
62
2
62
เพิ่นให้สองโต
แม่น
เพิ่นว่าให้เต็มสามโต
อันนี้ต้องงวดบ่ค่ะ หรือว่าบ่ทันแม่น
อันนี้ เรื่องความอันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ได้บอก
ไม่ใช่เลขไม่ใช่เลขปู
อันนี้เป็นเลขญาติโยม
แม่น
ไม่ใช่เลขปู่เป็นเลขญาติโยม 62 เนาะ
ไม่ใช่คือ เขาบวงสรวงเขาบวงสรวงเฉย
เลขญาติโยมเพิ่นมาจุดธูปเนาะ
ของปูนี่ต้องเรียกเสียกอย่างเดียว
ครับ629
ตอนนี้เสียกกัน เรียนอยู่เลยเนี่ยเสียกถ้าจีไปหาปูบ่เนี่ยเสียกมาอยู่เด้ เสียกหลายหม่องอยู่ ทั้งว่า
อันเสือกมาใหม่นี่คือเป็นสายไฟบ่ปู่
เสียกไม่มันสายไฟเขาว่าท่านให้มาเขาว่าอยู่ภูเขาบ่ได้
อ๋ออยู่เทิงภูพุ่นน่ะ
สกลนครบ่ได้สกลนครแต่ว่าเขาว่า เสียกใดท่านได้เคยออกมาเห็นมันกับว่าท่านใดนั่นดอกแต่ว่าการเสียกใดเคยออกเห็นครบก่อน5 ครั้ง
เอาครบหาเที่ย
ถ้าไม่ได้ปูกับสีเสื้อเส้นเมื่อกี้ป่ะค่ะ
เฮ็ดเสียกที่ออกเคยออก
ค่ะ เพราะว่าได้เว้าไว้แล้วเนาะมันหาเทื่อเนาะ
เคยออก ถ้าเอาเส้นไม้มาเฮ็ดมันจะด่ากันเลยล่ะ
อ๋อ
ด่ากันเลย
คืองวดเส้นอันนี้ได้3งวดแล้วใช่ไหมครับปู่
3 หมด
เหลืออีก2
ไม่สอง
ไปอีกสอง
เรียกว่า ไปน้ำโชคน้ำยังก็คือบางพังเอามือใต้
ครับวันที่ 14
มือเฮ็ด 3 ตัวแมน มาถามช่องโอปอช่องรับนี่แหละช่องอะไรช่องนี่แหละ
ค่ะ
เขาติดตามช่องเบา
ตามทางช่องที่มาทาย
ค่ะ
พยายามมากกับโทรศัพท์มาบอกกูนะโทรมาถามเลย
เนาะปู่เนาะ
ครับ
โดยตรงบ่ของใจเบิ่งช่องโอ้เบิ่งช่องแล้วบ่ขัดใจโทรมาถามโลด
อืม
เอาตรงๆคือกันในช่องเลยก็อย่าเอาคือกันในช่อง
ค่ะ
คือเป็นคนสับสน บางคนไห้ใส่บ่น่ะโอ้ยบ่ได้ซื้อตรงๆไห้ใส่ไหล
เสียดาย
เจ้าบ่ให้ใส่ข่อยเฮ็ดหยังซะดอก
คนไห้ได้บ่
เจ้าเป็นคนซื้อเด้อเขาบ่เป็นคนบอก
เออ
บ่ซื้อเขียนให้เบิ่งช่องก็เอาช่องนั้นเด้ และโอปอช่องน้ำโจช่องพระชัยเขียนเบิดบ่ดูเบิดนั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้ซื้อบ่ซื้อเจ้าก็บ่ไม่โชค
เสียดายโอกาส เพิ่นเสียดายโอกาส
ก็คือว่า90อย่าทิ้ง90น่ะ
ค่ะ
ครับผม
90 อย่าทิ้งก็เข้าออกจริง
ครับ
90
ปูสิเน้น90 เฮ็ดยามใดก็เฮ็ดแต่ตัวเก่า
แม่นแต่ผู้เขาถือที่แรกเนี่ย920คือผู้ที่แรกที่เบิ่งเดียวจบแล้ว
จ้ะ
เขาบ่เบิ่งอีกนะเขาซื้อเลยนะผู้ก็ถือผู้ก็ถือไอ้นี่เขา
เพิ่ นยึดเอาตัวนั้นเลย
เพิ่นไปซื้อไปก่อนแล้วเด้
ครับ
เพิ่นว่าไปซื้อไปก่อนแล้วเพิ่นเลยเอาเลย
จ้ะ
นี่เอาตัวนั้น มาหลังกันเลยว่า ก็คือเก่าอ่ะ90น่ะมาหายก็คือก็โอเคเขาก็ได้อยู่ บ่เสียใจนะ
มือสุดท้ายหางเดียว 90
แต่ว่า แม่นหางเดียวอย่างเดียวมือ14เดียว3ตัวตรงๆเลยสัญญาใจกับผีเลย
วันที่ 14
โอ้สัญญาใจกับผี
โอ้สัญญาใจความของ
FC นี่
วันที่14นะปู่เนาะ
พวก
สัญญากับผีเลยเพิ่นเดียว
14นะครับสี่
14
ถิ่นนี้จะมาให้เพิ่นนี่เลี้ยงอยู่นี่เอาเลยมัน3ตัวตรงๆเลย
โอ
วันไหนสิ้เลี้ยงหยังผีก็เอามาเลยเนาะปูเนาะ
สิร้องเบิ่งเลยมันว่าสิค่าความมันสิบ่รถจับไปเดียงเนี่ย
เออ
อ่า
สัญญากับผีเลยบ่ครับพวก
คันได้ปั๊บหาแม่นหนีนะ
โอ
เออ้ สัญญากับผีแล้ว
สัญญากับผีแล้ว
ครับผม
ได้ปุ๊บต้องมาเลี้ยง
มันนั่งคือนั่นเห็นบ่ พ่อเนี่ยพ่อแหล่เพิ่นเนี่ยเพิ่นก็บอกคือกันนะนั่ง
อืม
เอาวันนี้พ่อแหล่จะทำพิธีเหรอครับ
พ่อแหล่จะมาออกทางโทรทัศน์ออกนี่ด้วยนี่ออกนี่ด้วยออกช่องพ่อแหล่พ่อแหล่
โอ้
พี่
ครับวันนี้ก็มี
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ที่หนึ่งเนาะ
แนวทางของ
แล้วได้บอกว่าจุดธูปแล้วก็จะให้บอกว่าใครอยากติดต่อเด้อผลไม้รากไม้เนาะเก้าอย่างเราให้ใกล้โตโทรมาหาปูเนี่ย
FC ที่เขามาจุดใช่ไหมครับ ครับ
เบอร์โทรเนาะ
บอกเบอร์
ครับผม
เลยค่ะ
บอกมาเลยครับ ครับ
0984782353
098478 235
2353 0984782353ติดต่อ
23
ครับผม
มาให้ปูคมเลยปูคมเชือกโดยตรง
เครียดโดยตรง
ออกใหม่แล้ว ของแท้ต้องมีลาย
ของแท้ต้องมีลาย
โอ้ ของแท้บ่ปัว
โอ้
สัญญาณ
คักแค่แหละเนาะ
ของแท้ลายต้องมี
ถ้าว่ามีไล่ว่ามันของแท้มีแต่ของปลอม
ไม่บ่แม่นความ
ของแท้ต้องมีลาย
ปูไปเห็นอยู่ดิ ไปเห็นอยู่อ่ะมันเป็นข่อยเท่านั้นน่ะสนอกเว้ยที่ไปผ่ามันถึงเทีย
เอาขอย้ำอีกสักครั้งนะครับปูวันที่เท่าใดก่อนครับปู
วันที่14นี่ละ
ครับ
ไปถึงนี่ละ
ครับ
จะทำนะ
ประมาณจักโมงครับ
ทำประมาณ3 โมงเช้า
ครับ
กับตอนกลางค่ำ ทวน มันเดียวกันเลย
วันที่ 14
ของย่ำตอนเย็นอีกแค่นึง
แน่น ออกช่อง14แต่ว่าทำกลางคืนเนี่ยก็ติดตามย้ำตัวเดียว ถ้าเป็นที่เดิมก่อนนี่โอเคปั๊บตัวแรกคือตัวนั้น แม่นเลยก็ต้องไล่เจีย
ก็คือวันที่ 14เนาะ
ย้ำเบอร์โทรให้เพิ่นนำอีกเด้อ
ก็ไปเฮ็ดอยู่นี่เห็นไหมซ้ำที่มองอีออกจะว่าไม่หักใส่
ครับ
เขาหยิบตั้งเขาที่โอ้ยเฮ็ดดูแถวกว่ามีเลย เขาดิรำคาญที่เชิญมาดูนะเขาเมื่อยนะ
อ่า
เชิญมาดูโอ้ยคือเป็นเขาคือเมื่อยเชิญดูเชิญขึ้นลงเถอะเนาะที่รำคาญที่บอกไว้แล้วยังบ่เบิ่งอยู่ที่เนาะ
ครับ
ว่า90 90อยู่เนี่ยบ่
ครับ
ก็90อีดี ไปเบิ่งในการมันนะบ่เสียอาทิตย์ไทย เที่ยง10 นาที ถ้าเมื่อวานเนี่ย ไปเบิ่งเด้อบ่เสียออกก็โตเก่า
อ๋อของงวดก่อนใช่ไหมครับ
งวดเมื่อกี้อ่ะ
ครับผม
มือสุดท้ายปูก็ได้90หาง
งวด 920เนี่ย
เอามือหวยออกปูเฮ็ดอีกบ่ครับ
เดียวโคโล
เฮ็ดตอนเที่ยงยังมาที่ออกเลยเที่ยง10 นาทีเนี่ย
ปู่ทำหลายรอบเนาะ
โอ้บ่คักมันบ่คักปู
สุดท้าย90ผู้ที่ว่าที่หลังผมซื้อทันหรือเปล่ายังทันอยู่ใน90เขาได้อยู่เลยนะ
ครับผม
ยังได้อยู่
ย้ำแต่90เนาะ
มีหลักฐานเลยขันไปเบิ่งเอาเด้อ
เราก็ย้ำแต่ตัวเก้าที่
เดี๋ยว
นั่นผู้ตากันบอกถือกันนั่นถือกันผู้ตาเนี่ยอยู่ในบ้านนี่ก็ถือผู้ละ9,000อยู่ ผู้ละหมื่นก็มี
โอ้เขาถูกหลายครับ
ถูกอยู่ มันออกศูนย์
ปู่ญาติโยมเพิ่นมาจุดธูปได้ตัวใดก็เจ้าค่ะ
จุดธูปนี่มันเรียกธูปนี่9 62 62
62
ตัวที่สามไปเบิ่งบัตรหักลงเด้อ ความหนาลงเลย บัตรเลยว่าเอาความหนาลงก็เอาธูปไปขึ้นเป็นเลขเก้าข้างล่าง ตัวที่ถามเป็นเลขเก้า
เป็น629บ่
แม่นแต่ว่าในปูว่าเป็นเลข69
เพิ่นให้
มันตัวเดียวกันแม่6กับ9นะ
แม่น
629แม่เนาะมันจะเป็นตัวเดียวตัว6กับ9
ครับ
มันจะเบิ่งเด้อมันจะกลับหัวเด้อบ่นี่ตัวนี้มันจะกลับหัวเลขเก้ามันจะกลับหัวลง ปูว่านะ
629
ปูการันตีว่าเลขเชือกนี่นะ พวกนี้มันเป็นผ้าที่แห้งนี่พวกนี้น่ะ มันจะไปบังคับอยู่ทางอาซามมันจะได้ตัวนี้เดียวออกที่เดียว วันนี้ปูจะพาไปเบิ่งเหมือนกันเด้อ
ครับ
ปูจะคืออันที่ว่า คนมาเสียนี่ อันกระดาษที่เขียนไว้ปูจะเอา ธูปผีเขียนให้ออกตัวนี้เด้อปูออกเสียยาสองอันเขียนไว้อยู่หั่น ไปเบิ่งเด้อมาเสียให้เบิ่งบ่
ไปนะครับ ไปเดี๋ยวตามมาครับผม
62620
โอ้
นี่ก็990
ไหนครับไหนครับ
นี่
อันนี้ตัวอย่างนะครับ
92
อันนี้คือของงวดที่แล้วเหรอครับ
9920นี่
ผมเมื่อวานนี้
ก็ทำอีกก็เป็นอย่างนี้เลขจีโอ้ย
ได้ก็ได้แต่อันเก่าบ่
เก่าเก่าเบิดจากซากที่เนี่ย
เบิดกากซากเลย
920เหมือนเดิม
อันนี้ปูยามันยังทับได้ปูก็จะออกเขาเอาหยาเพิ่งเอาออก มา แบบนี้
อันนี้เอางวดใหม่มาปู
เพิ่นยังทับไว้บ่ให้ไปทิ้งไปใส่นะ
ครับ
ครับโอ้ทุกงวดบ่ปูที่เห็นปูยาคนที่นั่งทับไป
ก็90
โอ้ย
ยังทับไว้920
ให้ปู่กับย่านั่งทับไว้ให้บ่ค่ะ
เอาเขียนสูตรผีเขียนไว้ออกตัวนี้ออกตัวนี้
ออกตัวนี้
ออกตัวนี้มันดำนะ907 920
โอ้
เห็นบ่
นะครับปูนะครับ
ผู้เฮ็ดเสร็จแล้วผู้ก็สิเผาสิ่ง เผาแล้วก็เฮ็ดไม้แบบนี้
เครื่องวันนี้สิเผาเข็มเลย
ให้มันยังครับไปของขยะที่ไม่กินก็ละ หิบแก๊กนั่นแหละ
ว้าว
อยู่จริงๆเนาะปูเนาะ
ก็คือว่าเอาธูปอะไรเขียนนะครับ
ทูบนี่ทูบผี
ธูปผีเขียน
เขาถึงรู้ว่า ทีนี้ออกเหมือนเดิมสองปูปูก็เหมือนกัน ก็สั่งไว้นั่งทับได้สองที่
ปูก็นั่งทับเหมือนกัน
อืม
เออ หลวงปู่ก็ตัวนี้เหมือนกัน
ครับ
90กับ906ออกถึง90 2ตัว
โอ้
หลวงปู่
ครับ
แต่ของย่าเนี่ยออก3ตัว920
920
เหมือนกัน ไม่มี ไม่เยอะไปไหน แต่ตรง
จริง
งวดยาก็เอาตรง
ครับ
ที่กัน
สาธุสาธุงวดหน้าก็ต้องเตือนเด้อพี่น้องซี่ แต่ว่ามือนี่กว่าเด้อพิมพ์รอไว้เลย ทางทีมงานทางพศ
บางคนก็ให้น้ำมือให้ใบซื้อใบคนนึงก็ให้ใบซื้อก็ให้น้ำถือ
บ่ได้ซื้อตัวนี้ให้
ให้ความเสียดายแฮง
เสียดายโอกาส
บางคนก็ถือ
ว่าอยู่
ถือเขาก็ถือก็ถือเรียกว่าฟ้อนเนี่ยฟ้อนจนหลงไปละ
ฟ้อนจนหลงผู้ถือกระไดผู้ว่าถือนี่ให้ย้อนบ่ปู
ฟ้อนจนหลงซื้อกันมาปู
ห้องก้าคือว่ามัน ผีเขาได้สิ
ให้ย้อนคน
แม่
ดีใจน้ำผู้บันทึกเนาะ
รอบนี้กองฉลากสะเทือน เพราะว่าสามตัวสีแตกอีกว่า
บางในงวดที่ผ่านมาจะมือนั่งไหนบ่ครับ
แม่แม่โอปอเขาว่าเบิ่งช่องหาอยู่ปอบอกสับเบิ่งเขาว่าอยู่ว่าโอ้ยเพิ่นกะเขาว่ามันสับสนเขาว่าขอได้ไหมว่าขอเอาเยอะๆเน้นๆเลย
เอาเน้นๆเลย
ก็เน้นๆเลยวันนี้ก็โอ้ได้เดี๋ยวบอกเขาให้ติดตามช่องใหญ่ให้
ครับ
เดี๋ยวบอกเขาให้
ครับจำช่องไว้เด้อครับ
วันนี้คักๆเด็ดๆตัวนี้3ตัววันนี้เอาคักๆเลย
คักๆเลย
แม่
เด็ดๆเลยคือสุดท้าย
คือ
มาตามเนาะ
คือสัญญาผีเนี่ยสัญญาผีเลยสัญญาผีเลย
สัญญาผี
สัญญาผี
ไพวันเอาเงินมาให้อีเอาเงินมาอีเอาโอเคเอาตามสัญญานะ
คือไผถือตรงมาเลี้ยง
เลี้ยงเพิ่น
คันบ่เลี้ยงนี่บ่ได้ว่าติปู
เพิ่น เพิ่นบ่ได้กินมัน
เพิ่นบ่ให้ถือเพิ่นบ่ให้ถือ
เพิ่นสินาบูเพิ่นสิ
โอ้คือเลี้ยงผีบ่ปู
คือมาหาปูปูไปเขาส่งปูปูก็สินาบูเดี๋ยวบัด
โอ้บ่สิต้องปู
แม่น
อ้าวฟังเด้อไปถือมาเลี้ยงเพิ่นเด้อบาทนี่
เอาอยู่บ่ได้ตัวอย่างนี้เห็นจริงๆ
จะเป็นผลละหมากรากไม้
เราไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนหลังเออออกด้วยเขียนมันก่อนออกด้วย
ตัวนี้
ดำเขียนออกตัวนี้มัน
ปูเขียนไว้เลยว่าให้เพลงผีเขียนมาปู
ครับไว้
อีหลีค่ะอีหลีปูเห็นค่ะเห็นแม่
คักคักบ่คักบ่ปูคักคักบ่เฮ็ดไอ้นี่บ่เนี่ย
เออ
ขันมันนี่บ่
ค่ะ
เนี่ยคักบ่มัน
โอ้
เทียงที่มาที่เทียงที่มาที่มานี่
ค่ะลงต่ำๆ
ก็เป็นนี่602 60ตัวนี่คง
เฮ็ดจักรอบก็ได้แต่ตัวเก่า
ตัวนี้ตัวเก่าจัง
602 902นะปูเนาะ
คือเก่าเดี๋ยวว่าไม่มันตัวนี่มา
โอ้มานั่ง
ปูมาเบิ่งอยู่ตอน
ผู้ว่าไม่กับผู้ว่าตกใจอ่ะ
กันแม่นอะไร
ตัวเก่าๆแต่ว่าก็เป็นตัวอื่นเนี่ยว่าแปลกอยู่ว่ากวางเต็มอ่อนโฮมโพ
เก่า
มันเก่ามัน90กลมโพเต็ม
90เนาะกลุ่มมังกอง
มัน90เต็มโฮมโพก็ไม่โฮม
อันตัวนี้บ่ได้ออกซ่องเนาะมือเลขออกเลยเห็นบ่ปู
แต่มือนี่มือแยกออก
บ่ได้ออกซ่อง
เฮ็ดตอนเที่ยงมือเลขออก
แม่นตอนเที่ยง
ปูบ่โทรเอาทางซ่องมาทายไว้
เมื่อนั้นซุ่มเพิ่นมาเบิ่งนี่ถือมัดบ่ปู
เถือกเขาบังเถือก
อืม
คุณมาเบิ่งถือเบิด
ถือเบิดเนาะ
น้องซ้อก็ถือผู้ละ 8,000 บ่หลายผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าดีใจ
ไปเอาเงินเดือนทุ่มซะเลยเด้ผู้เฒ่า
โอ้ เงินเดือนทุ่มเลยครับ
เงินเดือนผู้ละ600ผู้ละ700จังซี่
โอ้ยผู้เฒ่าทุ่มเอาเงินเดือนทุ่มเลยว่า
มันก็จะขึ้นเดี๋ยวขึ้นเพิ่นอยู่เดี๋ยวขึ้นอยู่
จ้า
เป็นบ้านลังอยู่เป็นว่าเป็นมันเสียวมันลังหนีว่าท่านเสียล้มตีบึนบึนบึนมากผู้เฒ่าว่าเป็นญาติท่าน แต่ญาติน้ำมันก็เพิ่นนั่นแหละ
ลูกตีวืนวืนวืนมา
มามื้อนี้จะให้ปูเอากับเพิ่นเปิดไปก่อนเนี่ยให้ผู้แหล่ผู้แหล่
มื้อนี้มันมาปู
มากระทายกเพิ่นเฮ็ด
โอ้ให้มากระทายกก่อนเนาะมื้อนี้
FC ครับวันนี้ก็ปู่ก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ ว่าจะทำพิธีเชือกก็คือวันที่ 14 เนาะส่วนเลขแนวทางเลขธูปที่ FC ได้มาจุดธูปนะครับ ผมเป็น 6962 692 ประมาณนี้แหละครับ FC ครับ คือทางแอดมินก็ไม่ได้ลงตัวเลขไว้ให้เนาะให้ฟังเอานะครับ FC เนาะมันไม่ใช่เลขปู่นะครับมันเป็นเลขจุดธูปนะครับเขาเอาหัวหมูมาบนนะครับ แล้วก็เลยมาแก้นะฮะยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ